ปัจจุบันไทยสามารถฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มแรกเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ประชาชนได้แล้วกว่า 50 ล้านคน ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ซึ่งข้อมูลจากระบบหมอพร้อม เมื่อวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมามียอดฉีดวัคซีนสะสมเข็มแรก 50,012,231 ราย อย่างไรก็ตามแม้ขณะนี้อัตราการฉีดวัคซีนจะเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ กระทรวงสาธารณสุขยังคงเดินหน้าให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 และรณรงค์ให้ประชาชนเข้ารับการฉีดอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเลยมีประมาณ 2 ล้านคน เพื่อลดความเสี่ยงป่วยหนักและเสียชีวิต เพราะจากข้อมูลการเสียชีวิตจากโควิดพบว่า 80% ถึง 90% ยังคงเป็นกลุ่มผู้สูงอายุกับกลุ่มที่มีโรคประจำตัว และส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับวัคซีน นอกจากนี้ยังรณรงค์การเข้ารับวัคซีนในผู้ที่ยังฉีดไม่ครบ 2 เข็ม รวมทั้งการฉีดกระตุ้นเข็มที่ 3 เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันตามช่วงเวลาที่กำหนดทั้งนี้ที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 เมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาเห็นชอบแผนการบริหารจัดการวัคซีนโควิด -19 ภายในเดือนธันวาคม 2564 โดยจะให้มีบริการฉีดวัคซีนอย่างน้อย 6,600,000 โดส และดำเนินการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นตามคำแนะนำการฉีดเข็มกระตุ้นจากที่ประชุมคณะอนุกรรมการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคดังนี้ ผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็ม 2 ในเดือนสิงหาคมถึงกันยายน 2564 สามารถเข้ารับเข็มกระตุ้นได้ในเดือนธันวาคม 2564 ถัดมาคือผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 ในเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม 2564 เข้ารับเข็มกระตุ้นได้ในเดือนมกราคม 2565 ผู้ที่ได้รับเข็มที่ 2 ในเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน 2564 เข้ารับเข็มกระตุ้นได้ในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 รวมทั้งผู้ที่ได้รับเข็มที่ 2 เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2564 จะเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นได้เดือนมีนาคม 2565 ตามลำดับทั้งนี้ประชาชนที่ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 และ 2 เป็นแอสตราเซเนกาสามารถรับวัคซีนเข็มกระตุ้นเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาโดยเว้นระยะห่างหลังเข็มที่ 2 ตั้งแต่ 3-6 เดือนขึ้นไปสำหรับกรณีที่ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 และ 2 เป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาสามารถรับวัคซีนเข็มกระตุ้นเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาโดยเว้นระยะห่างตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปกรณีประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนสูตรไขว้เข็มที่ 1 ซิโนแวคหรือซิโนฟาร์ม เข็มที่ 2 แอสตราเซเนกาสามารถรับวัคซีนเข็มกระตุ้นเป็นแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาโดยศบคมีแผนการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 เพิ่มอย่างน้อย 23 ล้านโดส ภายในเดือนมีนาคม 2565 เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันแก่ประชาชนส่วนกรณีโควิดสายพันธุ์โอมิครอนนั้น นายแพทย์สมศักดิ์ อรรถศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์ประเมินว่าไทยน่าจะเริ่มพบผู้ป่วยโอมิครอนมากขึ้นหลังปีใหม่หรือกลางเดือนมกราคม ซึ่งแม้สายพันธุ์นี้สามารถติดได้ง่ายแพร่ได้เร็วกว่าสายพันธุ์เดลต้า รวมทั้งหลบภูมิคุ้มกันได้ดีแต่ยืนยันว่าการฉีดวัคซีนยังช่วยลดอาการรุนแรงได้อยู่และยาที่ใช้รักษาขณะนี้ทั้งโมนูพิลาเวียและแพสโลวิดยังมีประสิทธิภาพอยู่แต่ที่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ผล 100% คือมาตรการเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือตามที่กำหนดพนิษฐ์ นาถขวัญแสนสุขรายงาน